เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง The Wolf eSports นะฮะก็วันนี้ก็มาทำตามคำเรียกร้องนะครับผมสำหรับฮีโร่ Hanzo ครับผมแต่ว่าฮีโร่เราฝั่งเราเลือกกันแบบว่าโอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่าฮีโร่ฝั่งเราเลือกกันแบบ ไม่ไหวว่ะนะครับผม damage มันไม่มีเพื่อนๆนะครับผมคือบอกเลยนะครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีข้อดีกว่าครับเบนแรง2ชูตัวล้วง3ฮาร์รี่ตัวล้วงครับผมแล้วก็ฮานาบิ damage หลักนะครับผมก็คือผมบอกเลยนะครับว่าเล่นยากนะครับผมสำหรับเกมนี้เพราะว่าต้นเกมเราได้ครับแต่ late game เขาได้นะครับผมต้องบอกก่อนนะฮะว่าถ้าต้นเกมจบไม่ได้ late game แพ้แน่นอน 100% ครับผมเพราะว่า damage ผมทั้ง 5 ตัวแล้วไม่สามารถที่จะจัดการได้หมดเพราะว่าเป็น skill combo ชุดเดียวกันทั้งนั้นเลยนะครับผมนะก็มาดูกันว่าจะจบได้เกมเร็วหรือเปล่านะครับก็ต้องขึ้นอยู่ที่ทีมด้วยนะฮะส่วนเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผมนอกจากที่จะแบบฟาร์มให้เร็วที่สุดนะฮะแล้วก็เข้าไปฆ่าศัตรูให้อย่างแบบรวดเร็วนะฮะ ก็ต้องรอดูนะครับผมเพราะว่ามีหลายๆคนนี่ก็ขอกันมาเยอะมากๆนะครับสำหรับฮีโร่ Hanzo ครับแล้วโอ้ปาเชียเราจะตายห่าแล้วคากุระได้เลือดหยดแรกไปครับผมอู้เจ็บเหมือนกันครับผมโดนล้มปาดไปทีครับสำหรับไฟขอบครับสำหรับฮีโร่ไฟขอบเนี่ยหลายๆคนอย่าไปคิดว่ามันเป็นฮีโร่ที่ไม่ค่อยมีคนนิยมเล่นนะฮะแต่ผมบอกเลยนะครับว่ามันแรงมากๆนะครับไม่ว่าจะการใช้ skill combo ในการลด cooldown ของเขานะครับผมจะทำให้ฮีโร่ของ ไฟขอบเนี่ยโหดขึ้นมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราหลังจากจบคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปทำเป็นฮาริสให้กับเพื่อนๆนะฮะแต่คิดว่าน่าจะได้ลงอีก1วันนะครับผมเดี๋ยวเราจะไล่ทำให้หมดนะฮะสำหรับคนที่ขอเข้ามานะฮะแต่คนขอ Hanzo เยอะมากๆก็เลยจะมาทำให้ดูนะครับสำหรับรายการอุปกรณ์เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเรา จะขึ้นให้ตรงข้างหน้านะฮะก่อนเริ่มเกมนะครับผมนะแต่ตอนนี้เราก็ออกของตามที่ผมเซตมาแล้วแหละเพื่อนๆนะฮะ <laughs> คือผมมั่นใจว่าเซตนี้ยังไงก็ได้แน่นอนครับผมไปเลยครับผมปาเชียครับผม skill 2ปัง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 โอ้ย blink ออกมาเข้าป้อมแล้วไงเพื่อนรอสไลด์ฟุบเรียบร้อยมาเลยครับผม1 kill แบบสวยๆครับ คือจะบอกว่า Hanzo เนี่ยเป็นอีกฮีโร่ที่มันป่วนมากๆนะครับผมแต่ว่าต้องยืนอยู่ในเลนกลางนะครับเพราะว่าผมเคยลองไปยืนเลนที่แบบ เลน offlane แล้วมันรู้สึกมันเล่นยากนะครับผมมันเล่นยากกว่ายืนเลนกลางนะครับอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับผมแต่พอเราอยู่ในเลนกลางเนี่ย มันเล่นง่ายมากๆนะครับผมนะมาดิก็มาดิผมบอกเลยว่าได้หมดอ่ะไม่มีแล้ว <laughs> ไม่รู้จะ ulti ไปทำไมนะครับผม ulti ช่วงแรกๆก็อาจจะ cooldown นานหน่อยนะครับประมาณ19วินะฮะแต่ก็งั้นๆแหละเพื่อนๆนะครับผมฟาร์มแป๊บๆมันก็ reset cooldown มาให้เราแล้วนะฮะ ตอนนี้สกอร์ทีมเราก็ยังห่างกับประตูฝั่งตรงข้ามกันไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าฮีโร่ของเรามันได้ช่วงต้นเกมอยู่แล้วนะครับผมขึ้นอยู่ที่เซเลน่าเลยนะครับสำหรับเกมนี้ครับถ้าเกิด skill แม่นนะฮะ ก็จะมีโอกาสที่จะปิดเกมได้เร็วมากๆนะฮะแต่ถ้า เล่นงึงงงักก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะไม่มี damage ของฮีโร่เฟเรน่าเช่นกันนะครับผมก็ต้องวัดกันดูครับแต่ดูครับผมเฟเรน่ายังอื่นอยู่ครับผมแต่ดูป้าเชียบวกกับจูแล้วก็เป็นฮานาบิแล้วโอ้โหเฟเรน่าไม่มาเราต้องเอาก่อนเลยครับจะตายไม่ตายครับผมเฟเรน่าอย่างช้าครับโอ้ทันหรือเปล่าเนี่ยแล้วฮารี่เข้ามาด้วยครับอีกทีเดียวว่าอีกทีเดียวแม่งเตะสวนเลยครับผมต้องกลับมาก่อนครับฮารี่เหมือนจะแบบสลับนะฮะแต่ก็ดูเหมือนจะติดกำแพงนะดีฮะที่มันไม่เห็นผมนะไม่งั้นผมมันอาจจะ skill combo ตายห่าไปได้นะครับผมในจังหวะตะกี้แต่ว่า ข้อดีของฮายาบุสะเนี่ยคือมันสามารถหลบ skill ของฮารี่ได้นะครับเวลามัน skill ulti ใส่เรานะฮะเราสามารถแยกเงาร่างของเราได้นะครับเพื่อที่ไม่โดน ulti ของมันนั่นเองนะครับเพื่อนๆขอหล่อแล้วกันนะครับผมสวยมาดิรอสไลด์ปุ๊บโอ้โหสไลด์ไม่โดนว่ะเพื่อน <laughs> กลับมาก่อน สไลด์ว่าวไปครับผมจังหวะตะกี้ครับ เฟเรน่าไม่ค่อยเป็นงานว่ะเอาจริงๆนะเพื่อนๆคือแบบ เล่นยากครับจะเห็นว่า damage ของเรามันไม่พอนะครับเพราะว่า damage หลักๆก็คือคาคุระนะฮะส่วนเราเนี่ยมันก็เป็น damage เหมือนเป็น damage รองนะฮะหรือเป็น damage ที่เข้าไป kill ตัวหลังๆครับเอาไอ้นี่ก่อนเลยครับผมฮารี่แบบนี้หลุดมาตีไปอีกหนึ่งดอกตีไปหนึ่งดอกเรียบร้อยครับมาอีกหนึ่ง kill แล้วครับผม สกอร์เราตอนนี้พุ่งมาเป็น2-0-1แล้วฮะนี่แหละนะครับผมปัญหาหลักคือถ้ายืนอ่อยบ้ามันสู้ไม่ได้ครับผมเพราะว่า damage ฝั่งตรงข้ามมันเยอะกว่าครับ แต่ว่ามันแค่ต้นเกมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แรงเท่ากับฮีโร่ฝั่งเรานะครับผมดูครับผมโดนอีกแล้วครับคากุระโอ้โหแล้วปาล่มไปเช็คแบบนี้ผมตายคู่ด้วยมั้งเนี่ยตายแล้วกูไฟขอบมา ต้องเอามันที่ล่วงก่อนนะครับผม ไปบวกแม่งเลยครับไฟขอบว่าไงเพื่อน อยู่หรือเปล่าเอาอยู่เว้ย <laughs> ไม่น่าเอาแบบนี้สวยครับแบบนี้เรียบร้อยแบบนี้ไม่น่ารอด snipe ไปก่อนตีไปหนึ่งดอกเรียบร้อยอะนี่แหละ Hanzo มันป่วนแบบนี้แหละนะครับผมคือเราไม่จำเป็นต้องเอาร่างจริงของเราไปบวกกับ หรือเอาไปปะทะกับทีมฝั่งตรงข้ามได้นะครับผมข้อดีมันก็คือแบบเราสามารถใช้ร่างเงาเนี่ยในการแบบเข้าไปป่วนหรือเข้าไปลด damage ศัตรูฝั่งตรงข้ามนะครับเพื่อที่ให้ทีมเราอ่ะมันฆ่าแต่อย่าลืมนะครับว่าทีมเรามันเป็น combo ชุดเดียวครับคือถ้าหมด combo ชุดเดียวแล้วมันก็จบนะ ต้นเกมอ่ะเราได้เปรียบครับยอมรับเลยว่าได้เปรียบครับแต่จะเสียเปรียบก็ต่อเมื่อที่ฮาร์รี่เนี่ยมันเข้ามาล้วงเพราะว่าฮีโร่ฝั่งเรามันไม่มีตัวที่จะจับฮาร์รี่ได้เลยนะครับผมข้อเสียมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าต้นเกมก็ได้อยู่ครับเพราะว่าเราก็เลเวลไวครับขอสะบัดว่าเฮ้ยมาดิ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 โอ้โหลาดวิกมาสไลด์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 ไม่ทันครับผมโดนเตะก่อน โอ้ช้าเหลือเกินครับผมแบบคือมันอยู่ในระยะประชิดแบบนั้นผมตื่นเต้นอ่ะ <laughs> ก็เลยแบบว่าช้าๆไปโอ้แล้วดูครับปาเชียเราโดนฮาร์รี่ฆ่าไปครับ แล้วดูครับผมเห็นว่า damage เรามันไม่พอครับจะไปบวกเนี่ยเห็นว่าคาคุระก็ combo ชุดเดียวเฟเรน่าก็ทำอะไรไม่ได้ครับผมคือหนึ่งเลยนะฮะ ไม่แม่นก็เท่ากับไม่มีประโยชน์นะครับอันนี้ผมพูดจริงๆนะฮะเพื่อนๆจะด่าผมก็ได้นะฮะ ผมเล่นนะผมเจอเฟเรน่ามาหลายรูปแบบมากครับ ทั้งแบบรูปแบบที่แบบโคตรจะแม่นนะฮะแบบโคตรโคตรโคตรแม่นนะครับผมไปทางไหนก็โดนก็พูดแบบนี้ดีกว่านะ ก็เอาดิชูว่าไงเพื่อนตายหรือเปล่าชูดูครับชูเจ็บโอ้โหดูครับโอ้โหชูบอก <laughs> ครึ่งหลอดแต่เพื่อนๆต้องถอยครับปาเชีย คือจะบอกว่าผมเจอเฟเรน่ามาหลายรูปแบบมากนะฮะคือรู้เลยนะครับว่าถ้าเฟเรน่าแบบคนปาแม่นๆเนี่ยโอ้โหแม่งแม่นยังไงครับและแม่งโหดแบบไหนครับนะแต่ถ้าคนที่แบบเพิ่งจะแบบไม่ได้แม่นเท่าไหร่แต่ก็แม่นอยู่ก็จะอีกเกรดหนึ่งนะครับมันจะเป็นเกรดไปนะฮะเกรดแบบ pro player นะฮะเกรดธรรมดาหรือว่าแบบเกรดแบบห่วยเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็จะคัดเป็นเกรดไปนะครับผม เราไม่ได้ไปดูถูกเขานะฮะแต่บางทีเนี่ยคือ เฟเรน่ามันก็ไม่ใช่แบบว่าจะเล่นได้ทุกคนนะครับถ้าคุณปาไม่แม่นมาดิก็มาดิก็มาดิตัวมาเราดูครับเนี่ยโอ้โหดูครับดูโอ้โหตายแล้วมึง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 มาดิมาดิก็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 มาดิ <laughs> มาดิต่อครับผมว่าไงดีฮานาบิฮานาบิว่าไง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 ตีอีกทีเดียวอีกทีเดียวโอ้โห skill 2โอ้โหแม่ง blink ออกไปก่อนแล้วชิบหายแล้วเจอชูครับเตะติดกำแพงแบบนี้ฮานาบิยิงฟรีอีสปอร์ตอีกแล้วตายไม่รอดแล้วผมคากุระยังไงดีเพื่อนปาดมันคากุระกด snipe ไปสวยไปกันต่อเลยครับ <laughs> คือจะบอกเลยนะว่าจังหวะตะกี้คือแบบเราพลาดครับผมคือเราเอาตัวจริงอะกลับมาช้าเกินไปครับถ้าเราเอาตัวจริงกลับมาก่อนเนี่ยเราจะสามารถใช้ skill 2ได้ก่อนตะกี้ผมดูทรงแล้ว ฮานาบิมันน่าจะ cooldown อยู่ในเรื่องการใช้ skill blink นะครับมันน่าจะประมาณ1วิถึง2วินี่แหละเพื่อนๆว่าไงเพื่อนเจอกันอีกแล้วนี่ไอ้หนอนแหน <laughs> มันหน้าแม่งจริงเลยว่ะ ต้องเอามันให้ได้ครับแล้วดูครับผมเสียอีกแล้วครับคือจริงๆผมก็อยากที่จะไปเอาเต่าไปเอาหลอดเหมือนกันนะครับแต่ดูทีมเดินเกมกันแล้วผม งงๆว่ะมาดิก็มาดิครับตัวสักตัวโอ้โหชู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  <laughs> แม่กูเห็นมึงวิ่งมาขนาดนี้นะผมนะวิ่ง4 คูณ 100เลยนะชูเนี่ย <laughs> รู้เลยมึงมาหาใครนะบอกแบบนี้เลยดีกว่านะผมนะวิ่งมาแบบ4 คูณ 100ขนาดนี้มาหากูแน่นอนนะ <laughs> นี่แหละ Hanzo อ่ะมันก็จะมีข้อเสียตรงนี้แหละนะครับผมคนเขาถึงไม่ค่อยแบบเล่นกันสักเท่าไหร่ครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้เพราะว่าเวลาเราเปิดร่างเงาปุ๊บอะศัตรูถ้าเจอคนรู้มากเนี่ยมันวิ่งเข้ามาหาเราเลยนะคือมันไม่สนใจใครเลยนะเพื่อนแล้วดูครับเนี่ย damage มันไม่พอครับจะบวกไงก็สู้เขาไม่ได้เห็นไหมนะครับผม damage มันไม่พอมันเป็น damage ชุดเดียวครับผมว่าไงดีเพื่อนอ้าวไม่มี skill แล้วเหรออ้าว skill หมดแบบนี้สวยดิแบบนี้สวยดิ <laughs> แบบนี้สวยดิโอ้โหมาอีก1 kill ครับผมตอนนี้ 5-1-3 แล้วฮะสกอร์เราสวยมากๆแต่ทีมเราไม่ไหวครับดูฮะเห็นไหมคือ damage เซเลน่าแทบไม่มีเลยนะครับในตอนนี้นะครับผมนะที่แบบว่ามองกันแบบมองเป็นรูปแบบ ไอ้นี่นะครับผม damage มันไม่มีเลยนะครับผมไม่ทันแล้วไม่น่าทันแล้วเอ้ยยังได้อยู่ครับผมมาดิก็มาดิครับผมก็มาดิก็มาดิทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าไม่ทันเลยครับ <laughs> ต้องกลับมาก่อนเกรดแดงหมดครับไม่งั้นเดี๋ยวตัวจริงมันลอยตามไปนะเพื่อนๆต้องคอยระวังจุดนี้ให้ดีๆนะครับผมบางคนเล่นนี่ไม่สนใจเกรดแดงเลยนะครับ <laughs> คือแบบว่าเกรดแดงหมดกูก็ไม่กลับนะอะไรประมาณนั้นนะครับจนสุดท้าย ตัวร่างจริงเข้ามาสิงกันร่างเงาครับผมสุดท้ายตายหายเองครับ <laughs> โอ้ทีมบวกกันอีกแล้วขยันบวกกันจริงๆชูว่าไงทันหรือเปล่าวะทันอยู่ทันอยู่แบบนี้แบบนี้ทัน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 สวยก็มาดิครับผมโอ้โหดูฮะร่างจริงเราแบบมาเร็วมากครับผมเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยอย่าหนีโดนโคตรแรงโอ้โหแรงเกินนะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับผม patch หน้านะฮะ patch ที่กำลังจะเข้ามาเบนโดน nerf นะครับผมนะไม่ต้องห่วงครับโดน nerf skill 2ด้วยนะครับผม skill 2มันจะเบาลงมากๆนะครับผมเพราะว่าผมไปลองในเซิร์ฟเวอร์ทดลองมาแล้ว skill 2นี้เบาลงโคตรๆเลยนะครับผมได้เป็นดาบดำเลยฮะตีเร็วและดูดเลือดด้วยครับผมทีมนี้ก็ยังห้าวเหลือเกินครับผมทีมฝั่งตรงข้ามขอฟักตัวว่าชูว่าไงเพื่อนเอานี่ดีกว่าครับผมกลางป่ามาดิครับผมไม่รอดแล้วมึงไฟขอบไปไหนไฟขอบนี่ไงเรียบร้อยครับผมเก็บ1 kill damage ชุดเดียวครับว่าไงชูเพื่อนรักชูว่าไงชูว่าไงขอฟันไลท์ไปหนึ่งดอกแล้วชูอีกทีเดียวอีกทีเดียวโอ้แล้วร่างจริงเรากลับมาแล้วครับโอ้งามงามแต่ครับเห็นไหม damage เรามันไม่พอครับเห็นไหมคือผมฆ่าได้ตัว2ตัวเนี่ยคือก็จบแล้วเห็นไหมนะครับผมก็จบแล้วโอ้โหโดนว่ะรอ ulti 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 สวยรอดแบบนี้รอดครับแบบนี้รอดสวย <laughs> เป็นไงเป็นไงโอ้โห step โหดเพื่อนๆเห็นไหมคือจะบอกว่า Hanzo เนี่ยมันมีข้อดีแบบนี้เว้ยคือมันสามารถใช้ร่างปลอมอ่ะนะครับผมแยกออกมาเนี่ยเพื่อให้ skill ulti ของฮาร์รี่อ่ะมันหายได้นะครับผมก็คือเราจะไม่โดน damage มันนั่นแหละเพื่อนๆแต่ว่าร่างปลอมเรามันจะตายแทนนะครับ <laughs> นี่คือข้อดีของการโดน skill ของฮาร์รี่นะครับผมไอ้นี่ก็ยังห้าวอยู่ครับยังห้าวอยู่ยังห้าวอยู่หนีไปไหนล่ะมาดิก็มาดิครับผมก็มาดิครับโอ้ไม่ไหวแล้วครับดูรูปเกมเราน่าจะเสียเปรียบแล้วนะตอนนี้ครับ <laughs> คือเฟเรน่าไม่ได้อยู่ในวงจรเกมเลยก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าทีมเราอะ damage มันแค่ combo ชุดเดียวครับถ้าเฟเรน่าปาไม่แม่นเฟเรน่าจะไม่มีประโยชน์นะครับผมเพราะว่าการที่คุณปาไม่แม่นเนี่ยคุณจะไม่สามารถที่จะทำ damage ให้กับศัตรูฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับผมเพราะว่าถ้าคุณ stun ไม่โดนคุณก็ไม่คิดที่จะเข้าไปหรอกอันนี้ผมพูดตรงๆนะ ขอก่อนแล้วกันครับผมไม่น่ารอดแบบนี้ขออีกดอก บาเลียปาเชียชนสวยตีตีสวย1 kill ว่าไงดีฮานาบิเพื่อนรักโอ้โหดูครับโอ้โหเกือบตายลืมมองตัวครับผมลืมมองร่างจริงครับแต่ฮารี่ฆ่าคากุระไปเฉยเลยครับผมดีครับต้องขอบคุณคากุระเลยครับผมที่ปกป้องร่างจริงของเราครับ โอ้โห ลาปูยังได้เบนอยู่ครับผมอยู่แถวนี้หรือเปล่าสำหรับชูครับดูเหมือนจะไปกลางแล้วชูครับผมน่าจะไม่รอดโดนชูฆ่าตายหาหมดแล้วมั้งนะ <laughs> เห็นไหมเฟเรน่า stun ไม่โดนก็ทำอะไรไม่ได้มาเพื่อนเนี่ยเห็นไหมโดนก็ไม่กล้าเข้าแล้วสุดท้ายโอ้ตายหมดแล้วด้วยครับ โอ้แทงก็ตายครับเล่นยากครับผม เห็นไหมคือก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเกิดเฟเรน่าปาไม่แม่นแล้วไม่กล้าเข้าไปตะครุบนะก็ แทบ damage แทบไม่มีเลยเพราะทำไมรู้ไหมคือผมเคยเล่นไว้แล้วผมมาเล่นเฟเรน่าไม่เก่งแล้วผมรู้ตัวเลยว่าถ้าผมเล่นเฟเรน่าเนี่ย damage ในทีมจะไม่มีเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นแล้วแบบว่า คือจะบอกว่าทีมเราเสียเปรียบก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าต้นเกมเราก็ได้เปรียบกันมาตลอดนะครับผม ถูกไหมนะครับผมต้นเกมเราได้เปรียบกันมาตลอดนะ แต่ว่าเฟเรน่าเขาไม่สามารถที่จะทำ damage ได้เองนะครับผมนี่โทษใครไม่ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเกมเราเสียเปรียบโอเคไอ้ตรงจุดนั้นเรายังเข้าใจไงเพื่อนๆแต่เนี่ยคือตั้งแต่ต้นเกมเราได้เปรียบหมดเลยนะแต่ก็รูปเกมก็ออกมาเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมชูว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อนขอก็มาดิดูครับเบนโดนเข้าไปทีเจ็บครับโอ้โหดูครับแต่ไม่ไหวครับผมโดนแบบยิงฮานาบงฮานาบีโดนช่วยกันใช้ skill แป๊บเดียวหล่นเลยครับสำหรับร่างปลอมของเราครับแล้วพอแบบนี้ damage เราก็ไม่มีแล้วครับผม <laughs> เฟเรเลน่าก็ชุดเดียวครับผมนะปาว่าวปาไม่โดนก็จบนะมาดิเบนว่าไงเพื่อน ได้อยู่นะโอ้โหต้องถอยแล้วครับต้องถอยแล้วโอ้โหชูใจเย็นเพื่อนชู <laughs> แม่งจะมาเอาผมอย่างเดียวนี่แหละต้องคอยระวังดีๆครับ เปิด skill ulti เราต้องคอยแบบว่าดูแหล่งการเปิดด้วยนะครับผมถ้าอยู่ในป้อมได้ก็ดีนะครับผมมาดิครับผมก็มาดิโอ้จะตายก็ไม่ตายครับแป๊บเดียวร่วงแล้วมึงล่างกูล่างกูล่างกูโอ้ยแป๊บเดียวครับโอ้ยังมีโดนสะท้อนกลับมาล่างจริงอีกนะเกือบครึ่งหลอดเลยนะผมโดน skill ของฮานาบิตะเกียบ แต่ก็ไม่ไหวอ่ะเพื่อนๆดูฮะเห็นไหมชุดเดียวครับผม <laughs> ฮีโร่ combo ชุดเดียวเดี๋ยวกูตั้งชื่อคลิปดีกว่านะครับผมฮีโร่ combo ชุดเดียวครับมาดิครับผมมาดิครับก็มาดิโอ้ย เห็นไหมนะครับผมเราทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็14นาทีแล้วนะก็ถือกับว่า late game แล้วแหละเพื่อนๆเพราะว่าฮานาบิก็เกิดแล้วนะครับผมแล้วก็ไซคอบก็มีของแล้วนะครับไม่ต้องพูดถึงครับเขาสามารถใช้ skill combo ได้หลากหลายทีนะครับถึงเขาจะเป็น combo ชุดเดียวก็จริงแต่ว่ามันสามารถ cooldown เร็วไงเพื่อนๆโอ้เข้าไม่ถึงว่ะได้อยู่ได้อยู่เพื่อนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มาดิก็มาดิครับผมก็มาดิครับสวย <laughs> ก็มาดิผมบอกเลยว่าใส่เดียวได้หมดอะ ทำอะไรไม่ได้มาเฟเรน่าก็ทำอะไรไม่ได้มานะครับผมปาโดนก็เข้าไปก็ตายครับผมเนี่ยเขาเรียกว่า damage ไม่มีนะครับผมจะเห็นเลยว่า ถ้าเกิด ดูดีๆจะเห็นว่าเฟเรน่าแทบไม่มีประโยชน์เลยนะครับผมในเกมนี้ครับเอาแม่งก่อนเลยแล้วกันมาดิก็มาดิครับผมก็มาดิแป๊บเดียวร่วงครับเห็นไหม ไม่ไหวแล้วครับ late แล้วครับผมนะยอมครับผมนะเราทำดีที่สุดแล้วนะครับผมในการเข้าล้วงต่างๆนะฮะ แล้วก็ คือเลนล่างอ่ะเฟเรน่ามันอยู่กับฮานาบินะฮะแต่ว่าเฟเรน่าไม่สามารถที่จะกดฮานาบิได้นะครับผม ก็บอฮูจะทำจังไดนะครับมาดิก็มาดิครับผมก็มาดิครับก็มาครับขอสักตัวได้ไหมวะตัวหนึ่งตัวหนึ่งแล้วกันตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งโอ้โหลากูอีกลาปูลาปูโอ้โหกระโดด ulti เข้ามาแบบปุ้มเลยฮะ แต่ไม่น่า def ไหวเลยครับผมเหลือแค่ลาปูลาปูกับผมครับ ไม่มีแล้วครับผม damage ตอนนี้ครับ ไม่น่าทันแล้วผมเฟเรน่าว่าไงเพื่อนทำอะไรได้หรือเปล่าเพื่อนเอาหน่อยเคลียร์นี่เคลียร์วงเคลียร์หลอดเคลียร์อะไรก่อนเนี่ยมาดิก็มาดิครับผมก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้ยตายครับผมฮานาบิโอ้ยยังได้อยู่ครับ โอ้โห แต่เดฟไม่ไหวแล้วครับผมโอ้ไม่ไหวครับไม่ไหวแบบนี้ยอมครับผม <laughs> เห็นป่ะเฟเรน่ามาทำอะไรไม่ได้นะครับผมนะคือก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ถ้าเล่นเฟเรน่าถ้าคุณไม่แม่นจริงๆอ่ะคุณอย่าเล่นครับเพราะว่ามันจะทำให้ทีมอ่ะมันขาด damage ไปเลย1ตัวนะฮะถ้าเล่นเฟเรน่าผมว่าไปเล่นเวทยังจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าเวทอ่ะอย่างน้อยๆมัน combo ชุดเดียวแต่มันก็หนักไงแต่เฟเรน่าเนี่ยถ้าคุณ skill ไม่โดนอ่ะคุณจะไม่มี damage เลยนะครับผมนะก็ฝากไว้ให้คิดแล้วกันนะฮะยังไงก็ถ้าแพ้ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวค่อยเก็บใหม่นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ